ที่หนึ่งครับชกได้ครับ ขวา ขวาครับขวาครับ ขวาครับขวาครับ แลกขวาไปขวาครับ ขวาสองครับลงแล้วครับขวาแดงครับโดนสองหมัดลงแล้วครับ ครับขวาครับซ้ายครับซ้ายครับซ้ายครับ ทำยังไงก็ได้นะครับให้คู่ต่อสู้หล่นน้ำนะถ้าฟันมือแดงหล่นน้ำเป็นแพ้นะครับ ครับเสียเปรียบนะครับฝ่ายแดงนะครับ ดูด้วยว่าทำไงครับดึงคู่ต่อสู้ลงมาเป็นหลุมก็ได้ไม้ไผ่ได้นี้ได้นะ ครับแตะครับแตะครับทำไงก็ได้ครับให้คู่ต่อสู้ลงน้ำครับ เอาละครับลงนะครับดูที่ล่างนะครับเนี่ย ดูที่ว่าฝ่ายแดงทำไงครับซ้ายขวาครับ ขวาครับ เอาหมัดนะครับขวาครับขวาครับขวาครับ ลงมาแล้วนะครับแพ้นะครับฝ่ายแดงนะครับ
ไฟฟ้า